เมื่อเราเริ่มที่จะรักตัวเองเป็น เราจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราให้เป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น นั่นแหละค่ะที่ฉันเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งการรักตัวเอง เวลาที่เรารักใคร เราก็ปรารถนาที่จะให้คนคนนั้นมีความสุข ประสบความสำเร็จ โชคดีได้รับแต่สิ่งดีๆ และเมื่อเวลาที่เรารักตัวเราเองก็เช่นเดียวกัน เราก็ปรารถนาที่จะให้ตัวเราเองมีความสุขโชคดีประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เรามุ่งหวัง นั่นเป็นการที่เราพบว่าแท้ที่จริงแล้วความรักที่ยิ่งใหญ่นั้นมีอยู่แล้วภายในตัวเราเอง เราอาจจะหลงลืมไป เราอาจจะมองข้ามไป เพราะเรามัวแต่ไปสนใจสิ่งแวดล้อมจากภายนอก ผู้คนจากภายนอก คำพูดคำตัดสิน คำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนภายนอกทำให้เราหลงลืมที่จะรักตัวเอง หลงลืมที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตของตัวเอง ด้วยการเข้ามาสัมผัสถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเรา ที่มีอยู่แล้วอยู่กับตัวเราอยู่แล้วมาตั้งนาน แต่เราก็ไม่ได้สัมผัสถึง เรามัวแต่ไปเรียกร้องเอาความรักนั้นจากภายนอกจากคนอื่นข้างนอก ต่อเมื่อเราเริ่มเรียนรู้เริ่มฝึกที่จะรักตัวเองเราจะได้พบสิ่งดีๆมากมายที่พร้อมหน้าหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ทิศทางชีวิตของเราเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเราเริ่มที่จะรักและยอมรับในทุกอย่างที่เราเป็นได้ และเช่นเดียวกัน เมื่อเรารักตัวเองได้อย่างไร้เงื่อนไข เราก็จะรักผู้อื่นได้อย่างไร้เงื่อนไขเช่นเดียวกัน เมื่อเราให้อิสระกับตัวเองในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเส้นทางของตัวเราเราก็จะให้อิสระกับทุกคนรอบข้างของเรา ที่จะอนุญาตให้พวกเขาได้มีพื้นที่แห่งความสุขในหัวใจของพวกเขา ในพื้นที่ที่พวกเขาได้สบายใจ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังถึงเรา นั่นแหละค่ะ เป็นการรักตัวเองสร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตของตัวเอง แล้วยังสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นดูแลผู้อื่นให้มีความสุขไปพร้อมๆกันกับตัวเราเองได้